ค่ะโอ๊ยเหนื่อยมากเลยอ่ะ มาบุกบ้าน คนบางคน <laughs> อยากรู้ปะ ตามมาเลยค่ะ ชีหลับอยู่อย่างนี้เนาะ
ไม่ต้องมาไม่ต้องมายุ่งฉัน
อ๋อให้ตื่นสิ ใครเอามาดูกันอ้าย สวยมากเพื่อนสาวตื่น
อันนี้นะคะเป็นการแกล้งนะคะเพราะว่า นางไม่ให้เวลาแต่งหน้าเลยนะคะ
ไม่ต้องแต่งแล้วค่ะ สวยขนาดนี้แล้วนะคะเนาะเพื่อนสาวนี่ค่ะปอยตรีชดาค่ะ my love my best friend เดี๋ยวให้ดูนี่ก่อน
อะไรคะ
ให้ดูคนถ่ายนิดนึง นี่ออซซี่ค่ะ
รู้เรื่องค่ะ
ออซซี่โอเค I miss you how long
ดูหนังกัน นะคะ บ๊ายบาย
ไม่ใช่อย่าพึ่ง <laughs> นานไหม
ไหนขอดูก่อน
อย่าพึ่ง กี่กี่ปีกี่วันกี่เดือนไม่ได้เจอกัน
เราไม่ได้เจอกันตั้งแต่ลูกปัดไปเอสโกบาร์นะคะ
ดีๆอ๋อ
ประมาณสามปีค่ะเอ้ยบ้าเหรอปีหนึ่งพี่แก
อืม
change change change
เธอชีไปดูโชว์กับ อะไรอย่างนี้ เออ ตอนนี้ก็โอเค เป็นเตียงที่เคยมานอน เมื่อก่อนก็จะอยู่ที่นี่บ่อยๆใช่ไหมคะเพื่อนสาว
เป็นที่สิงสถิตของลูกปัดค่ะ
ใช่ค่ะที่นี่ค่ะ ปอยชีก็จะมาแพรที่คอนโดด้วยปอย ชิสรวน
<laughs> โดนแกล้ง
โอ้ย พักสรวน โอเคเนาะ
ตัดตัดก่อนแก
ตัดเลย <laughs> บ๊ายบาย